ครัวข่อยเองมาแล้วจ้าพี่น้องไปครับพี่น้องวันนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูง่ายๆกินกันครับผมเมนูง่ายๆแต่ รสชาตินี่ แซ่บขนาดครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านหลายๆคน ต้องมักเมนูนี้ครับผม น้ำพริกปลาทูครับผม มาเริ่มวิธีการเฮ็ดกันเลยครับขั่วพริกหอมแดง กระเทียมครับผม นี่ครับปลาทูของเฮาครับผมต้ม ใส่น้ำปลาร้าไว้แล้วครับผม ใส่ผงนัวลงไปตำให้เข้ากันครับผม ตำเครื่องผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับพริก กระเทียมหอมแดงปลาทูครับผม ตำความละเอียดได้ประมาณนี้ก็ ใส่ได้ครับผม หยอดด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกครับนี่หยอดลงไป เรื่อยๆครับผมเบิ่งปริมาณเอาครับความข้นความนัวพี่น้องมักแบบใดก็ จัดเลยครับผม นี่ยังข้นอยู่ก็ใส่น้ำลงไปเรื่อยๆครับผมนี่ ผมใส่ได้ประมาณนี้ก็พอครับผมกินกับข้าวสวยร้อนๆครับผมปรุงเครื่องด้วยน้ำปลาครับผม รสชาติซิมเบิ่งตามใจชอบพี่น้องเด้อครับผม โรยด้วย ใบสะระแหน่ครับผม หอมๆครับผมนี่โคเลโคเลโคเลครับผม นี่ครับ เรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟครับผมน้ำพริกปลาทูครับผม มีน้ำพริกแล้วก็ต้องมี ผักครับผมนี่ผมจะลวกผักครับมียอดตำลึง กับผักหมครับพี่น้องบ้านพี่น้องเอิ้นผักหยังน้องครับผม บ้านผมเอิ้นผักหมครับ นี่ครับลวกผักแล้วก็ ไปเจียวไข่ฮ้อนๆกันเลยครับผม มีใบชะอมมี หอมแดงซอยครับลูกโดดครับผมพริกขี้หนูสวนครับผมนี่ เจียวสองฟองครับมื้อนี้ครับผม ปรุงรสด้วย ซอสฝาเขียวน้ำปลาครับอย่างละนิดละหน่อยครับผม โคเลโคเลโคเลครับทีนี้ น้ำพริกปลาทูก็ต้องมีเจียวไข่ชะอมครับจึงจะเข้ากันครับพี่น้อง ลวกผักสุดจัดครับเมนูนี้ครับผมเมนูง่ายๆครับผม ตั้งน้ำมันเดือดครับเทไข่เจียวเขาลงไปครับผมกลับทางครับพี่น้องนี่เบิ้งครับผมผมจะมักแบบไข่เจียวแบบกรอบๆครับผม นี่ครับกลับทางอีกรอบนึงครับผมนี่ เอาให้กรอบๆไปเลยครับผมชอบกรอบๆครับกรอบนอกนุ่มในครับผมนี่ เรียบร้อยครับไข่เจียวชะอมครับผม ไปจัดจานเสิร์ฟครับพี่น้องนี่ครับน้ำพริกปลาทู ไข่เจียวชะอมครับผม นี่ ผักก็จะมี มะเขือเปราะมะเขือพวงครับผม ลวกผักที่ลวกไว้เมื่อกี้นี่ครับผม มามามาครับมาแซ่บๆน้ำกันครับผมสวบ